ทุกคนร่วมกันในการสังหารนวลฉวีโดยได้รับค่าจ้างจากหมออาทิตย์คดีสังหารโหดนวลฉวีเรียกว่าเป็นคดีดังแห่งประวัติศาสตร์จริงๆจู่ๆนวลฉวี ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ และผู้คนก็ได้พบเจอนวลฉวีอีกครั้ง ในสภาพที่เป็นศพ โดยเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เป็นความผิดพอจะสรุปได้ดังนี้ หมออธิป ได้ไปรับ นวลฉวีมาที่บ้านสวนหลังนี้ อาศัยจังหวะที่นวลฉวีเผลอตัวอยู่ หมออธิปได้เอาผ้าชุบยาสลบ โปะเข้าไปที่จมูกของนวลฉวีจนไม่ได้สติ จากนั้น นายมงคลและนายชูเกียรติได้ล่วงละเมิดนวลฉวี ก่อนที่นายมงคลจะสังหารนวลฉวีด้วยอาวุธมีคม จนเลือดตกในถึงแก่ชีวิต หลังจากนั้นจึงได้หามร่างไร้วิญญาณของนวลฉวี ขึ้นรถบรรทุก ออกจากบ้านสวนที่ธนบุรี ไปที่แม่น้ำเจ้าพระยา ของจังหวัดนนทบุรีนะ ตอนนั้นไปถึงสะพานนนทบุรีแล้วก็ทำการทิ้งร่างนั้นจากสะพานให้ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปแต่เชื่อว่า ในระหว่างที่ทำการกันเนี่ยไม่ได้ตรวจรายละเอียดให้ดีพอว่ามีเลือดหยดอยู่ มีแหวนใส่นิ้วอยู่ก็คือเหมือนทุกอย่างทำไปด้วยความรีบ จึงทำให้ทิ้งพยานหลักฐานหลายอย่างเอาไว้ให้ตำรวจสามารถสืบสวนได้